สวัสดีครับ พบกับไอเอิ้ล channel วี สอง นะครับ เดี๋ยวมื้อนี้พาชมเบิงบรรยากาศหลังฝนตกอยู่ที่บ้านไม้ไผ่ครับ เดี๋ยวพาชมเบิงสวนบักบวบบักงูเงี้ยวของพ่อนะครับ ตอนนี้ก็ออกดอกกำลังดกเลยครับ ออกดอกแล้วถ้ายังน้อยก็เป็นหมากครับ เป็นหมากนี่กินบ่เบิดครับ นี่ครับ ดอกกำลังงามเลยครับ ให้เบิ่งความงามของดอกมัน อันนี้เลี้ยงแบบธรรมชาติเนาะครับ เราสิบ่ใส่ยาฆ่าแมลง เพราะว่ามีมดพร้อม นี่ครับมดน้อย ก็คือมันสิเป็นวัฏจักรของมันเองครับ ถ้ามีเพลี้ยมีหยังเดี๋ยวมดมันสิจัดการเองมัน ถ้ามดมาถ่ากินน้ำหวาน อาปากสิ ครับ ตอนนี้ก็กำลังงาม แต่ว่าแมงยังกินใบมันบุนี่ครับ ทางเราสิบ่ใส่ยาครับ เพราะว่าเราปลูกกินเองส่วนหลาย อากาศดีครับ ฝนตกเซาใหม่ นี่ก็ โอ้ นี่ครับ พอแล้ว โตกินใบมัน นี่ หอยทากครับ บ่ได้ บ่ได้ ต้องกำจัด ปล่อยให้มดกินไปเลย ได้แท้หอยทากครับ กินใบมัน นี่ ตัวหนึ่งมันหลีอยู่นี่ อืม น่าสิหลายอยู่ครับ หอยทากโตกไง เอาหาเบิ่งอีกครับ พี่ โอ้ กินละขี้ใส่พร้อม หอยทาก ตัวอันตร ตัวกินใบมัน โอ้ ขึ้นหลายแท้ เดี๋ยวก็สิได้เฮ็ดน้ำหมักไล่แมลงครับ นี่อันนี้บักบวบเหลี่ยม แล้วมื้อนี้พ่อเก็บไปหลายเติบแล้ว เก็บไปทั้งกินทั้งแจกครับ ครับกำลังออก ถึงใบสิบ่งามแต่หมากงามก็โอเคครับ แมงกิน อืม หอยทาก ผมว่ามันแมงหยังกินมันครับ บ่ได้ย่างมาเบิ่งจักเที่ย ใช่ล่ะ พี่ โอ้ บักหลายเลย บ่ได้ บ่ได้ ต้องกำจัด ต้องกำจัด ตาเอาสิเอาไปปล่อยหม้องอื่นครับ นี่ครับ คันหอยทากอันหน่วยใหญ่ๆน่ะ คือครับกินได้ครับหอยอัน โอ้ เราต้องหาน้ำส้มสายชูกับเหล้าขาวครับมาฉีดไล่แมงไล่ซุมหมู่นี้ กินบักหลายเลยวะ อ่ะ พาย่างมาชมทางนี้พอดี มื้อนี้ก็เฮ็ด โปรเจกต์เบิดมื้อครับ เฮ็ดหุ่นยนต์เดี๋ยวอัปเดตใหม่ครับติดเครื่องยนต์ เอาไว้นำว่าแต่ว่าพันละแล้วครับสั่งของทันละมาอยู่ นี่ ไอ้ติด ใส่เครื่องยนต์ใส่ตัดหญ้าพร้อม อุปกรณ์ขยายอยู่ทันละเก็บ เบิ่งพ่อเฮ็ด สะดุ้ง ใกล้แล้วเหรอพ่อ
อืมบ่ทันเครื่องอยู่
ได้จักดังแล้ว
ได้สองให้ด่างที่สาม
มีสามขายเบิดแล้วบ่ซุม
บ่ขายด่างหนึ่ง ด่างนี้เขาอยากจองแล้วด่างห้าพัน
ดังละห้าพัน
อืมด่างห้าพัน
เฮ็ดจักมื้อมันจั่งใด
อืมเป็นสิบมื้อสิบกว่ามื้อ
ต้นทุนจักบาทซื้อด่างเบิดจักบาท
ซื้อด่างเบิดสองพัน
เบิดสองพันกำไร
อืม กำไรสามพัน
สามพันถือค่ารายวันบ่ล่ะ
อืม มือร้อยห้าสิบ
มื้อละร้อยห้าสิบ
ยังยังได้
ใครก็บ่ได้
ใครก็บ่ได้ คุ้มค่าเจ็บเอวบ่บ่คุ้ม เจ็บหลังปวดเอวขึ้นเด้อ
ช่วงนี้ปลากำลังขึ้นช่วง
เขาเจ้าได้สะดุ้งใหม่ไปตึกเจ้ามือเดียวนึงเงินสามสี่พัน เขาเจ้าบ่เอาหลายคืนนะ
เจ้าเขาเจ้าคืนทุนเลยเนาะ
อืมเขาเจ้าเอามือเดียวเงินสี่ห้าพันเงินหมื่น
ทางนี้หยังซะมันนี่หม้องใส่ของเนาะ
อืมก้น
โอ้ทางนี้ทางก้นมัน
ก้นก้น ทั้งก้น เดี๋ยวสิมัดขอบมัด
มัดใส่ของ
อืมมัดสิ ปากเฮ็ด เฮ็ดปากก็มัดใส่ของ
อันเชือกขึงไว้เฮ็ดหยังไว้เฮ็ดหูมันบ่
มันเฮ็ดขาว เอา
ห้อยขาวให้พร้อม
ห้อยพร้อมแล้วเรียบร้อยตึกได้
พร้อมตึกเลยห้าพัน
ห้าพัน สามพันก็มีสี่พันก็มีห้าพันก็มีหกพันก็มีแล้วแต่ว่าละพัน
วาละพัน
อืม เขาเจ้าเขาเจ้าเขาเจ้านับว่า นับข่าวมัน
นับความกว้างมันน่ะบ่
อืมความกว้างมันแค่ข้างเดียวแต่ว่ามัน มันมีอยู่สี่ข้างแต่ว่าแค่เอาข้างเดียว
อืม วาละพัน
อืม ว่าละพันสี่ว่ากับสี่พัน ห้าว่ากับห้าพัน
สี่วาบ่แปดเมตร เออบ่แม่น
สี่ว่ากับสิบหกศอก
หกศอก
แปดเมตร
แปดเมตร
ห้าว่ากับยี่สิบศอกเนาะ
ว่าไผว่ามาตรฐานบ่คือว่าไผว่ามัน
ว่าหลวงอยู่นะว่ามาตรฐาน ว่าเม็ด
ว่า ว่าไผแขนสั้นแขนยาว
บ่ว่าเม็ดนะว่า
แปดเมตรแปดเมตร
เม็ดสิบเม็ด
อันนี้เฮ็ดอิหยังซั้นเนาะด้ายใส่จิ้ม
ได้สกีมต่อนะจอดนะครับมันจะจอด
แล้วยามมาใส่ใส่จั่งใด
อืมเนี่ยยามใส่ เนี่ยก็หูมัน
ยัดเที่ยละเส้นนี่บ่
อืมอืมผูกอันนี้ อันนี้ผูก
วิธีการใส่จิ้ม
นี่ผูกใส่กันย่างใส่กับคนนี้งอมากล นี่ก็วาง กอข้างนั้นกอข้างนี้
คันบ่กอสลับมันบ่ออกบ่
ฮะ
คันบ่กอสลับ
มันมันมีคุยเด้เขาเอิ้นคุยเด้
บ่มันยามคันบ่เฮ็ดจั่งซี้มันสานบ่ได้
บ่ มันบ่ได้หลาย อันนี้มันบ่หลุดบ่เหี่ยไปไสนี่ คันบ่เอามันออกมันก็บ่ออกได้
ยามสานไปมันสิเข้ามันสิออกเองมัน
อืม เราแหล้วเอามันออกมันสิออกเองมัน เราก็ดึงมันดึงมันก็ออกป๊อดโลดเลย นี่ดึงดึงสิออกเองนั่น
อืม
ดึงดึงมันสิออกนั่น สิออกเองมันเราดึง ยามเอาเข้าเราก็เอามันเข้า แต่เอิ้นจีมเอิ้นเอิ้นจีมเอิ้นซุน ตัวได้ขายด่างนี่ ซื้อปูนมาไว้จักยี่สิบถุง
เนี่ยมาเทพื้น
ซื้อมาไว้ซื้อปูนมาไว้ยี่สิบถุง เทพื้นเรือน อยู่ในเรือนเบิดประมาณสี่ห้าถุง ปูน สี่ห้าถุงพอพอ รวมรวมแล้วเบิด เบิดร้อยถุงดอกร้อยถุงบ่พอจักหน่อยรวมรวมทั้ง
เทเบิดเรือนนี่บ่
อืม
ลงทุนก็เป็นหมื่นตั่ว
ฮะ
หมายถึงเบิดเงินเป็นหมื่นตั่ว
หมื่นกว่าทั้งทรายก็เบิดประมาณหมื่นห้า ว่าหมื่นห้าพอพออยู่เนาะ
มันมีพอดีมีตลาดนัดพร้อม เป็นหมากโอ้ดกตัวทาง
ดกเด้
ทางพู้นบ่ค่อยดกปานใด
บ่ทันเก็บอยู่มื้อนี้บ่ทันเก็บ
นี่ครับ
นี่มื้อนี้บ่ทันเก็บแต่ว่ามันใหญ่เร็ว
ใหญ่มื้อเช้า
ใหญ่ใหญ่มื้อนี้เหรอ
มื้อนั้น โอ้แมงแคงก็มีตัวนี้กินได้บ่แมงแคงอันนี้
ได้หอม
คือบ่เก็บมาไว้กิน
หอมแข้งหอมหอมแข้ง
มะขั่ว นะครับอันนี้เขาเอิ้นบักงูเงี้ยวเป็นลายคืองูนะครับ หน่วยนี่ เอิ้นบักงูเงี้ยว โอ้หลายอยู่ตัวนี้พ่อ
ไม่หลายคนทางหลาย
มะขั่วใส่แจ่ว ครับ
สิพัดแล้ว
เดี๋ยวพอดีเอาไปใส่ ซุป กระดูกหมู แซ่บคือกันน้ำสิหวาน
ทางต้นก็กินดิบ ครับ
กินดิบก็ได้โอ้ทางพี่แห้งดกพี่ นะครับเดี๋ยวพี่ปลูกผักปลูกหญ้าไว้ได้กินพร้อมเฮียนเลย นี่ครับแต่ว่าอันนี้พ่อสิมักกิน อันนี้ขิงครับ ขิงก็กำลังเกิดงาม พาชมเบิ่งผักขาบ่อึดกินครับ ตัดสองสามมื้อก็ปรุงมาใหม่ นี่ผักขา อันนี้ต้นหยังพ่อ
หมากมันก็หมาก คือหมากทุกโลกบ่หมายว่าหมากคันตะลุก
คันตะลุก
คันตะลุก
อืมแต่ผักเลยครับอ้อมเรือน
อันเอผมมานั่นหมายหยัง
อันนี้ขิงแข้งน้อย ครับขิงกินกับ ซุปหน่อไม้แซ่บขิงอันนี้ ต้องห่วง มีต้นใบผักหูเสือต้นผงชูรสครับลวกกินก็แซ่บแต่ว่ายามเก็บมันสิคันจักหน่อย เดี๋ยวพาไปเบิ่ง ข้างข้าง ข้างข้างข้าง แล้วตอนนี้ก็หน้าฝนก็สิ จืดแหน่จักหน่อยแต่ว่าผักก็งามดีครับ นี่ใบกะเพรานี่ก็ กำลังแตกยอดเดี๋ยวสิเด็ดให้มันแตกพุ่มครับบ่ให้มันขึ้นสูง ต้นยี่พุกนะครับอันนี้ใหญ่มานี่ก็แกงแซ่บคือกัน เบิ่งทางพี่ครับผักอีตูนี่งามโพดแล้ว พู้นแม่นเบิดครับผักอีตู แม่นเบิดเลย กินเบิดคุ้มก็บ่เบิดครับอยู่นี่ เดี๋ยวมาขอ อยากเก็บไปกินครับยอด นี่แต่ละยอด ยอดงามครับ ถูกฝนครับแฮ่งงาม โอ้เบิ่งทางนี่ดอกบักบวบ บวบเหลี่ยมครับดอกกำลังงามเลยเบิ่งเทิง ว่าน่าสิรกอยู่ครับ ถ้าปิดตาหอยทากนะครับลาย โอเคครับเดี๋ยวคลิปนี้เดี๋ยวพอส่ำนี้ก่อนครับ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะครับ สำหรับช่องใหม่ก็พยายาม เฮ็ดให้ดีครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ